เฮ้ยทุกคน เฮีย
นี่เจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยากกินซุปบะเขือค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้ไม่เอานะคะ
ไม่เอาลูก เฮ้ยหมากินไม่ได้ครับ อู้ ปลาทูไม่ค่อยอร่อยเลยทุกคนปลาทูเข้มมากเลยนะ เดี๋ยวเขาตำแล้ว ทุกคนเขาใส่เบิ้งความรัดคิว เห็นบ่ เอฟ ซี นะคะขอบคุณค่ะทุกคนมื้อนี้เมลลี่อยากกินซุปบะเขือมากเลย แต่แต่ว่ากับ อยากลองเฮ็ดกินเองนะ อยากลองทำกินเองดูนะคะพี่ ใส่หอมกระเทียมเรียบร้อยแล้วทุกคนข้าวสิตำบะเขือได้ป่ะเนี่ย ซุปบะเขืออยากกินซุปบะเขือ เอ่อใส่บะเขือลงไปเป็นการเฮ็ดซุปบะเขือเองครั้งแรก สิรอดบอเป็นกำลังใจให้แน่ แม่ว่าใส่อันนี้ลงไปก่อน ใช่ป่าวะ ไม่ใช่สิ ใส่ ปลาทูเออ ทุกคน สามารถพิมพ์บอกเมลลี่ได้นะคะว่าใส่อะไรก่อน เอ่อตำพริกหอมแดง กระเทียมแล้วแล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหมคะใส่ปลาทูใช่ไหมคะ ใส่ปลาทูบ่ ใส่ปลาทูบ่ทุกคนเราใส่ไปเลยหลายๆเพราะว่า เราชอบปลาทูแบบเข้มข้น เดี๋ยวเดี๋ยวเมลลี่ขอเปิดเพลงมันๆกัน จ๋า ทุกคนตำมันบะทูลงไปแล้วก็ใส่อย่างอีกบ่เนี่ยบะเขืออันบ่ เดี๋ยวแม่ขอเปิดเพลงก่อน คนน่ะแสบ <laughs> คนน่ะแสบ ฉันจะเอาเสียง ทุกคนเมลลี่กลายเป็นประจำเดือนแล้วนมใหญ่มากเลยอ่ะ กินน้ำ โอเคเขาตำปลาทูลงไปบ่ บ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน ก็รีใส่ลงไปดิ เฮ้ย เขาต้องใส่อย่างนี้บ่ ปลาทูเอาปลาทู ห่วยขอสิฟังมวนๆคือสมาเศร้าแท้ วานเปิดเสียงพิณแน่คือจังมานั่งอยู่ทงหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวแน่ ทุกคนว่าเมลหลอดบ่ ใส่ปลาทูลงไป แล้วก็ใส่หยังต่อ ทุกคนใส่ปลาทูแล้วก็ใส่บะเขือบ่ ตามแห้งๆ สมมติว่าเมลใส่หมดเลยปะเก็บไว้ดีกว่าเนาะ มีแมวอยากกินปลาทู แล้วก็ใส่บะเขือบ่จ้ะ ใส่บะเขือ หนูน้ำร้อนได้ยังลูกเอามาใส่แก้วหน่อย น้ำร้อน
น้ำหรอ
เออน้ำร้อน หนูเอามาทางนี้นะคะเดี๋ยวมันโดนเมล ใส่บะเขือทุกคน เห็นบ่ คือพยายามไม่เห็นอะ ไม่ใช่นะเม
น้ำ
เออน้ำนี่ก็ไมโครเวฟไม่ลูก
อ๋อ
เบิ้ง
ค่ะค่ะ
แม่สีเฮ็ดซุปบะเขือด่วนกินบ่ได้เด้ มีแมวอยากกินน้ำแม่
อ๋อ
เออ
เอาน้ำร้อนได้เลยคะ มีมีมีโบนะ
อ่า ฮ้อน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  วิธีไหนวะเนี่ยฮ้อนแล้วก็จับหูทุกคน เออโอ้โห ฮ้อนร้อนร้อนจริงทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเมลไปไล่ตอบคอมเมนต์นะคะ ร้อนมากเลย สนใจไหม
ใส่ค่ะ
ไก่ทีละอย่าง น้ำไม่เย็นมาให้หน่อยลูก
น้ำเย็น
ใช่
แก้วเอาไหมคะ
จ๋าทำไมถึงนมใหญ่ครับ อ๋อเดี๋ยววันนี้จะไปถามแม่ให้ด้วยค่ะ แต่ว่าอันดับแรกเราต้อง เมลลี่ขอเติมพลังก่อน เมื่อคืนนอนตีสองกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนสวดมนต์แบบสวดมนต์เยอะมากสวดมนต์จน นอนดึกอะทุกคนสวดมนต์แบบนอนดึกอะ เดี๋ยวเมลลี่สกิน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแป๊บนึง ขอเติมพลังก่อน ไพอันมีคนทักเมลลี่มาเยอะมากเลยนะอย่าทักมาใน inbox นะคะ add ไลน์ไปที่ศรีปทุมมาเก้าแปดนะ เมลลี่ไม่ได้ตอบเลยทุกคน add ไปหาแอดมินเอง เติมน้ำหน่อยเพราะว่ามันห่อนหลาย โอ๊ยโอ๊ยห่อนห่อน นี่เด้อค่ะ ตัวนี้เด้อค่ะ เออ เพีย ขอเติมพลังก่อน อืม นัว เขาจะว่าเอาคกข้าวสับเอาลูกข้อหี แม่อีหลีบอกแม่ เดี๋ยวสิกลับไปถามแม่ให้เด้ อ้ายชื่นใจ อีหลาเปิดพัดลมแน่ลูก อีหลาเปิดพัดลมแน่ลูก
พูดไปแล้ว
เออฮ้อนฮ้อนกำแพงแม่ ฮ้อนไร โอ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว เห็นยังอยู่มาพากันเห็นงาน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เปลี่ยนเพลงกัน เข้าเสียวพินซิงสิ่งสิ่ง ใส่สู้รอใส่เออใส่สู้รอใส่หลาย ทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนตำปลาทูแล้วกำลังสิตำมะเขือ ทุกคนอย่าว่าเมลลี่นะ
อันนี้ช้านี่ต่อได้ไหมคะ
มาบัดนี้เขาสิตำมะเขือ เขาได้พลังแล้ว เติมพลังแล้ว ว้าทุกคน เดี๋ยวเมลลี่ไล่อ่านคอมเมนต์นะคะ บักเขือตำบักเขือ แบบว่า อ่าบักเขือเปื่อยมากเลย เอา ทุกคนอากาศร้อนขออภัยในเสือ เสือบ่เต็มร้อยนะคะ อุ้ยแต่ไม่ว่าใส่ปลาทูหมดก็ดีนะซามู เอาละแม่ที่นี่พิสูจน์แน่เด้อบานี่ เปิดประตู สิรอดบ่บุนี่ทุกคน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งนะ ตำปลาทูแล้วบะเขือแล้วใส่ยังต่อป่ะนี่ปลาแดกบ่ แม่ อ้วนมานี่ลูกๆอ้วนมานี่ลูกๆมานี่มานี่ มานี่น้ำแม่แน่อุ้ยบอกซอยกันทำหากินเลยดิดึง มาเออกินบ่นี่ คนน่ะอุ้ยเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงสู้ เวลากินบ่ตำซุปบะเขือน้ำแม่ สมูพริกผงมาอีกไม่ว่ามันเป็นแต่บ่เผ็ดเลย เมื่อให้แม่ให้กับเขากันเด้อ เอ๊ะเอ๊ะคุณน่ะเด้าเด้อเด้อดึงดึงเด้อดึงดึงเด้อดึงดึง สุกคนเอาเด้อลูกเด้อเด้อ อ่ะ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 เฮ้ยปัญญามันคือเดาดีแท้ อุ้ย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  โอ้ขอโทษลูกอู้แม่ไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมดเลยแล้วขอโทษขอโทษขอโทษโอ้เจ็บขาไหมเจ็บขาไหมอืมมามาขอโทษมาขอโทษ เขาขอโทษเขาขอโทษอ่ะเขาให้ปลาทูอันนึง อ่ะเขาให้ปลาทูอันนึงนะทำขอโทษนะเออขอโทษนะป่ะ
ขอโทษได้เก็บได้กัน
เออขอโทษเดี๋ยวบอกเฮ็ดอีกกูจะกินปลาทูอีก เอาทุกคนใส่ชูรสมาเนี่ยหัวเอาพริกป่นมาหน่อยลูก
ฮะ
ใส่ปลาร้าน้ำเด้อครับ ทุกคนขอสปอนเซอร์ปลาร้าหน่อย จริงๆเรามีปลาร้าอีทนะแต่ว่าเรากินหมดแล้วเราก็ไม่ได้เอามา
หมูใส่อยู่ไหมคะหมูใส่ ใส่ไหม
เอาอีกลูกใส่อีก ใส่ปลาแดกน้ำ นี่ใส่หรอคะทุกคนปลาแดก ใส่ปลาแดกแล้วสู้รสแล้วก็ แก้วกาแฟกับเฮียโอ้เหลือนิดเดียวกินเบิดซะ อือหือ นัวลงตัว กาแฟดีไม่มีน้ำตาล มีขิงสกัดเสริมภูมิคุ้มกันมีเบอร์รี่ตั้งเจ็ดชนิดทุกคนดีมากเลยนะกาแฟอ่ะ บ่แล้วดอกมันตำเกลือ
พอไหมคะ
จ้าพอจ้ะ ผู้ใดสนใจกาแฟแอดไปที่สีปทุมมาเก้าแปดเลยนะไม่ต้องทักเมลลี่มานะ ผงนัวใส่ลายแสบลาย หนูหนูเอาผันพัดลมหนีเนี่ยลูก แม่เฮียอันนี้อยู่ ทำกับข้าวอยู่เออ <laughs> ปิวลง เข้าตาเบิดดอกคำแพง ทุกคนสั่งสอนพ่อบอ แสบบ่เนาะแม่เอ้ย กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็เททิม อยากกินเนาะน้ำปลาปะเนี่ย รุ่นเอาเด้อพี่น้อง พ่อบ่วะ อุ้ย พ่อบ่
ใส่ได้แต่แค่นี้ใช่ไหมคะ
พ่อบ่ ใช่ค่ะ หนูปรุงแล้วใส่น้ำปลาด้วยลูก พริกป่นมาให้เมลเรียงคะ พริกป่นมาให้แน่ลูกคำแพงหีแดงจึงคึงแล้ว พริกป่น
พี่พี่ปู
พริกป่นภาษาพม่าเอออย่างซามูฉันต้องเรียนรู้ภาษาพม่าจากเธอเราเนี่ย โบแมนค่ะน้ำพริกแห้งลูก
โอเค
เออนั่นแหละค่ะคำแพงหีแดงจึงคืนเอามา เอาแก้วออกมาเอาหยีใส่สักหน่อยลูกสีสันมัน ทุกคนแล้วแล้ว เอาที่ซีมได้ปะ บ่เป็นหยังเธอซัก <laughs> บ่เป็นหยังเราซัก ไม่ต้องห่วงลูกจมูซักไม่ต้องย่าน แม่ว่าสีมันจืดไปไม่ใส่พริกนะสักหน่อย แต่ว่ามันเค็มแล้วนัวแล้ว ความอยาก เป็นเหตุสังเกตได้ เราก็ใส่นี่ลงไป ทุกคนมันพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเข้ม อุ๊ยพอใส่ผักอันนี้ลงไปหอมเนี่ย เดี๋ยวแม่สับให้คุณหญิงแม่ซิม กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้ง สโลแกนเมลลี่นะคะ บอกไว้แล้ว อืม
เอ่อปลาก็ใส่นี่ใช่ไหม
จ๋า
ใส่ด้วยกันหนูก็ใส่ด้วยกันนี่ก็ใส่ด้วยกันใช่ไหมใส่นี่ค่ะ
อ่าใช่ลูกตีหมูสับก่อน
ค่ะ
อ่าโอเคลูกอ่าตีหมูสับ แล้วก็ใส่ผัก แต่ว่าหนูต้องกะผักด้วยนะคะ
แล้วก็ใส่ได้แค่นี้
ใช่ค่ะลูกใส่ใส่น้อย
เออค่ะค่ะค่ะ ได้ได้ค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ข้าวสุดาย
อ่าอันนี้ไม่ต้องคานี่ไว้ผัดลูก
เออ
ดีนะถามก่อน มาทุกคนสิบแลดอกมือ สอนแม่บ้านเฮ็ดไข่เจียว หนูถ้าพีอันนี้ใหญ่กว่านี้ไม่มีหรอลูก คราวนี้เอาเบอร์ระบอกคำแพง ฮัลโหลคำแพง เออเขาลืมใส่เห็ดก่อน เดี๋ยวเด้อทุกคนขอชิมก่อน เดี๋ยว ขาดปลาแดก ทุกคนมันขาดปลาแดกมันบอ น้ำแข็งภาษาพม่า เยแคน้ำแข็งเยแคเหรอ
เยเก้ใช่ค่ะเยเก้ เออ มีพม่าก็มีไหมเนี่ย
ไป
เยเก้
เอาชิมานั่งเฝ้าหอยให้ยัง เอ้ย คิดหอดยาย ฉีดวัคซีนกันได้ยายเอ้ยสิเมื่อหาดอกคิดหอดคิดหอด คิดหอดยายหลาย ทุกคนเขาใส่สำเนียงพอได้ บางลีลาในการตัก แต่ไม่ว่าพอแล้วนะ มากินกับข้าวนะ อีดาวพักมาล่างแล้วลูก กูอ่ะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งสีสัน สำหรับมือสมัครเล่น ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วกินได้ทุกคนสรุปกินได้ผ่าน แต่อาจจะไม่อร่อยแต่ <laughs> อาจจะไม่แซ่บเท่าแม่ทำนะคะอาจจะไม่อร่อยเท่าแม่ทำก็โอเคอ่ะกินได้ทุกคน เอาถ้วยมาไหมลูก เอาถ้วยมา
ถ้วย
เออถ้วยถ้วยถ้วย ทุกคนให้เบิ้ง ผลงานเลย
หนูบอกว่าถ้วยอย่างนี้เลยคะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเมลลืมลืมไปบ้างเนาะ ทุกคนสรุปได้กินแล้วค่ะ เพีย เดี๋ยวจะไปให้แม่ซิม เดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์เมลไอ้นี่นะ อย่าถามว่าช่วงนี้ทำไมนมใหญ่เม่นไก่สิมากฮอร์โมนเอสโตรเจนกำลังแบบว่า พุ่งพล่าน เดี๋ยว ไปไล่ตอบคอมเมนต์นะคะใครผู้ใดผู้ใดอ่านมาเมลรีบเดเบิงขอโทษเด้อบเดอ่านเพราะว่าไม่มีคนอ่านให้เดี๋ยวไปไล่ตอบ เดี๋ยวไปไล่ตอบทุกคนสรุปว่ากินได้ กินได้เฮ้าผ่าน โอ้ยเป็นจะเป็นสะใภ้ได้อยู่ดอก ได้ได้ พอแล้ว แต่ถ้ามีเห็ดจะดีมากเลย ทุกคน ยิ่งกว่าบริษัท เดี๋ยวขอลองกัน <laughs> อุ๊ยไม่ได้แม่เดี๋ยวตก ทุกคนผ่านบ่ เย้ ผ่าน กินได้เอาผักมาล่างอุ้ยแต่ว่าเหมือนจะเผ็ดกว่าทำมุก
พริกใส่ใส่พริกอยู่อย่างเดียว
อ๋อพริกกะเหรี่ยงเผ็ดน้ำมันเนี่ย
มะนาวไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ มะนาวใส่ไหม
ทุกคนสูบบักเขือใส่บักนาวบ่ ฮัลโหล ร้อยเก้าสิบแปดคนเบิง โทรหาแม่กันเด้อ ทุกคนซุปมะเขือใส่มะนาวไหมอ่ะ ไม่ให้บ่เป็นเดี๋ยวโทรหาแม่กัน ศูนย์แปดห้าเก้า ยี่สิบห้าสิบ ทุกคนซุปมะเขือใส่มะนาวไหม หรือว่ามักสมก็ใส่บ่มักสมก็บ่ใส่ บอกจังซี่บอก โทรหาแม่กัน ศูนย์แปด กดถือเบอร์แล้วกัน ทุกคนซุปมะเขือใส่มะนาวไหม อ๋อแม่ก็บอกรับ ศูนย์แปดห้าเก้า สิบยี่สิบถูกแล้วนี่ ไม่ใส่ครับขอบคุณค่ะพี่ปูวิทยา เดี๋ยวเมลลี่จะไปฝึกใหม่ แสบในโลกส่วนตัวว่าเป็นยัง ดูบริวารบริวารเยอะมากเลย ทวน พูด เบิ่งเอา อืม ทวนนะ มานั่งทายัง บ่มีปลาทูดอกตำเบิดแล้ว เข้าใจบ่นี่ เฮ้อ กระตือรือร้นแน่ วัคซีนนั่นได้จักเทื่อแน่ เต็มเบิด ผู้มีเงินก็ได้ผู้ไม่มีก็บ่ได้ฉีด บ่มีแล้วโรงพยาบาลที่รักษานั่นเข้าใจบ่อย่านอนเฮ็ดเตดเมด เดี๋ยวแนวอื่น อืมบอกละศูนย์ แล้วทุกคนบัดนี้ ขอ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ได้แล้วสำเร็จแล้วสำหรับซุปมะเขือขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ใส่มะเขือเทศครับ พี่ไม่มีมะเขือเทศ ไม่มีมะเขือเทศ ต้องใส่ด้วยเหรอ ทุกคนเมลลี่บ่มีมีแค่นี้แหละ มีแค่นี้ทำได้แค่นี้รสชาตินี้ก็ดีใจเติบละ อยากให้ ลุงตู่มีประโยชน์ไหมครับ อย่าเว้า อย่าบอกถึงผักอีตูอย่าปาก มันจะมีคนดินอย่าปาก เดี๋ยวแม่รีบเขาโตไปกินข้าวกันเด้อจ้ามักสม อ๋อพี่นิยมบอกว่า มักสมกับไซนางบ่มักกับบ่ไซ บ่มักจ้าไม่มักแบบ รสอีสานอีสานไหมคนอีสานเขาบ่บ่ใส่ นี่เสร็จแล้วความแค่ทุกคนแม่รีบไปกินข้าวกันเด้อค่ะขอบคุณที่เขามาเบิงเนาะเบิงกันจนจบเลยหาลางคนก็ได้ บ่แม่นหยังดอกเขามาเบิงนม <laughs> ขำ บ่ต้องห่วงช่วงนี้บึบบับ เมนสิมา โอเคบ๊ายบายขอบคุณค่ะแม่รีขอไปกินข้าวกันนะจ้า สิท้ายลูกไปฝากคุณนะบริษัทอุ้ยอุ้ยเกือบบ่ได้กิน ใส่ถ้วยกัน บาย